อย่าไว้ใจการปั๊มราคาวันหยุดสุดสัปดาห์วลีนี้เราได้ยินกันบ่อยในโลกคริปโต
ใช่เลย มันเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ ช่องว่าง CME
ที่เขาว่ากันว่ามีโอกาสถูกเติมเต็มสูงมาก 65-90%เหมือนเป็นสูตรสำเร็จ แต่จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่
มันเป็นกลไกตลาดที่น่าสนใจนะ เกิดจากโครงสร้างเวลาที่ไม่ตรงกัน
วันนี้เราจะมาดูกันว่าช่องว่าง CME คืออะไร ทำไมสำคัญ แล้วอนาคตที่ CME จะเปิด 24 ชั่วโมง มันจะเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
เป้าหมายคือทำความเข้าใจกลไกนี้ อิทธิพลของตลาดอนุพันธ์ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป
เริ่มเลย ช่องว่าง CME นี่หน้าตามันเป็นยังไง
มันคือช่องว่างของราคาบนกราฟสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของตลาด CME หรือ Chicago Mercantile Exchange
เกิดตอนที่ CME ปิด แต่ตลาดคริปโตยังวิ่งอยู่
ถูกต้อง ตลาดคริปโตมัน 24/7 แต่ CME มีเวลาปิดทำการสุดสัปดาห์ ศุกร์5โมงเย็น ถึงอาทิตย์6โมงเย็น เวลาตะวันออกสหรัฐ
แล้วก็มีปิดสั้นๆ จันทร์ถึงพฤหัสด้วย
ใช่ ชั่วโมงหนึ่งช่วงเย็นๆ5โมงถึง6โมงเย็นเหมือนกันสำหรับบำรุงรักษาระบบ
แปลว่าถ้าตอน CME ปิดราคา Bitcoin หรือเหรียญอื่นใน CME มันขยับไปเยอะๆ จากราคาปิดล่าสุด พอกลับมาเปิดก็จะเห็นเป็นช่องว่าง
ชัดเจนเลย โดยเฉพาะถ้าดูในกราฟฟิวเจอร์ส Bitcoin บน CME ตัว ticker ที่เป็น BDC 1
ใช้กรอบเวลาสั้นๆ อย่าง 4 ชั่วโมงจะเห็นชัดช่วงสุดสัปดาห์
ใช่ ถึงจะมี ETH SOL XRP ด้วย แต่ Bitcoin สำคัญสุด เพราะตลาดส่วนใหญ่มันก็ตาม Bitcoin
แล้วทำไมช่องว่างจาก CME มันถึงมีผลเยอะ ทั้งที่ถ้าดูส่วนแบ่งตลาดฟิวเจอร์สรวมๆ CME ก็ไม่ใช่เจ้าใหญ่สุด
ประเด็นหลักมาจากสถิติการเติมเต็มนี่แหละ ที่ว่ากัน 65-90%ที่มันจะถูกปิด
ถูกปิดคือราคาฟิวเจอร์ CME วิ่งกลับไปที่ระดับเดิมก่อนเกิดช่องว่าง
ใช่ ทำให้คนในตลาดคาดการณ์ว่าเดี๋ยวราคามันต้องปรับตัว ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเพื่อไปปิดช่องนั้น
ก็เลยเป็นที่มาของความเชื่อว่าอย่าไว้ใจราคาที่วิ่งไปช่วงสุดสัปดาห์
ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติฟิวเจอร์ส Bitcoin ปิดศุกร์ที่แสนดอลลาร์
แต่เสาร์อาทิตย์ราคา Bitcoin โลกวิ่งไป110,000
แบบนี้คือช่องว่างขาขึ้น สถิติก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่ราคา Bitcoin จะย่อกลับมาที่แสนดอลลาร์เพื่อปิดช่องว่าง
แล้วมันก็จะพาทั้งตลาดลงไปด้วย
กลับกันถ้าปิดที่120,000แต่สุดสัปดาห์ร่วงไปเหลือแสนเดียว
เกิดช่องว่างขาลง
ก็มีความเป็นไปได้สูงอีกเหมือนกัน ที่ราคาจะดีดกลับไปที่120,000เพื่อปิดช่องว่างขาลงนั้น
แล้วมันต้องปิดทันทีเลยไหม พอตลาดเปิดปุ๊บต้องปิดเลยหรือเปล่า
ไม่จำเป็นนะ บางทีก็หลายวันหรือเป็นสัปดาห์ก็มี
แต่ Bitcoin ส่วนใหญ่เหมือนจะเร็วกว่า
สถิติบอกว่าส่วนใหญ่ปิดใน 2 สัปดาห์แรก ประมาณ 80%ปิดใน 30 วัน
ต้องย้ำว่าการปิดที่สมบูรณ์คือราคาฟิวเจอร์ CME กลับไปแตะขอบช่องว่างไม่ใช่แค่ราคาสปอต
ถูกต้อง อันนี้สำคัญมาก
คำถามที่คนสงสัยกัน ทำไมมันถึงถูกเติมเต็มบ่อยขนาดนี้ มีใครคุมเกมอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ไม่ใช่การจงใจปั่นราคาโดยตรงนะ มันเป็นผลจากกลยุทธ์เทรดของพวกสถาบันใหญ่
สถาบันการเงิน
ใช่ โดยเฉพาะกลยุทธ์ที่เรียกว่า basis trade อิงหรือซื้อ Spot Bitcoin ETF
กองทุน Bitcoin ที่ซื้อขายในตลาดหุ้น
พร้อมกันนั้นก็เปิด short สัญญาฟิวเจอร์ส Bitcoin บน CME ในปริมาณเท่ากัน
Long Spot Short Futures ปริมาณเท่ากัน
เป้าหมายคือทำกำไรจากส่วนต่างราคา spot กับฟิวเจอร์สที่มีนิดหน่อย บวกกับค่าธรรมเนียม โดยที่ความเสี่ยงจากราคา Bitcoin ผันผวนมันน้อยลง เพราะกำไรขาดทุนจากสองฝั่งมันหักล้างกัน
โอเค แล้วพอเกิดช่องว่าง CME
ทีนี้แหละ ปัญหามันเกิดเพราะราคาฟิวเจอร์สบน CME มันค้างอยู่ที่เดิม แต่ราคา spot มันวิ่งไปแล้ว
สมการ Basis Trade มันไม่สมดุล
ใช่ พวกสถาบันที่ใช้กลยุทธ์นี้ พวก hedge fund พวก arbitrage trader เขาต้องปรับสถานะ
ปรับสถานะยังไง คือเข้ามาซื้อขายในตลาด spot หรือ
ถือต้องถ้าตอน CME ปิด ราคา spot มันวิ่งขึ้นไปสูงกว่าราคาปิดฟิวเจอร์สเดิมทำให้เกิดช่องว่างขาขึ้น
สถาบันก็ต้องเข้ามา
ซื้อ Bitcoin ในตลาด spot เพื่อกดราคาลง
ไม่ใช่ ต้องเข้ามาขาย Bitcoin ในตลาด spot เพื่อดึงราคา spot ลงมาให้ใกล้เคียงราคาฟิวเจอร์สเดิม
อ๋อ ขาย spot เพื่อดึงราคาลงมาปิดช่องว่างขาขึ้น
แต่ถ้า spot ร่วงลงต่ำกว่าราคาปิดฟิวเจอร์สเดิม เกิดช่องว่างขาลง
สถาบันก็ต้องเข้ามาซื้อ Bitcoin ในตลาด spot
ใช่ เพื่อดันราคา spot ขึ้นไปปิดช่องว่างขาลงนั้น
การซื้อขายของสถาบันนี้แหละที่เป็นแรงขับเคลื่อนหลัก
ด้วยเม็ดเงินมหาศาล มันสร้างแรงซื้อแรงขายที่มากพอจะดันราคา spot ให้กลับไปปิดช่องว่างได้
นอกจาก Basis Trade มีอย่างอื่นเสริมไหม
มีเรื่องจิตวิทยาตลาดด้วยที่เรียกว่า self-fulfilling prophecy คำทำนายที่สมหวังด้วยตัวเอง
พอคนรู้ว่าช่องว่างมันมักจะปิด
ใช่ นักเทรดอื่น ๆ ทั้งรายย่อย ทั้งสถาบันอื่น ก็คาดการณ์เหมือนกัน แล้วก็เข้ามาเทรดตามน้ำ
ซื้อตามที่เป็นช่องว่างขาลง ขายตามที่เป็นช่องว่างขาขึ้น
แรงจากกลุ่มนี้ก็ยิ่งช่วยเสริมให้ราคามันวิ่งไปปิดช่องว่างเร็วขึ้น แปลว่าเรื่องที่เกิดในตลาดอนุพันธ์อย่าง CME มันส่งผลมาถึงตลาด spot จริง
ชัดเจนมาก ตลาดอนุพันธ์โดยรวมนี่ขนาดมันใหญ่กว่าตลาด spot ประมาณ 4-5 เท่าเลยนะ
ๆ เงินที่เดิมพันกับราคา มันสูงกว่าเงินที่ซื้อสินทรัพย์จริง ๆ
ดังนั้นกิจกรรมในตลาดอนุพันธ์ อย่างการ short หนัก ๆ ก็สร้างแรงกดดันให้ราคา spot ลง หรือการโดน short squeeze ก็สร้างแรงซื้อคืนมหาศาล ดันราคา spot ขึ้นได้แรงมาก
แม้ CME จะมีส่วนแบ่งฟิวเจอร์สรวมๆไม่เยอะนัก แต่กลไก Basis Trade ที่บังคับให้ต้องมา action ในตลาด spot
ก็เลยทำให้ช่องว่าง CME มีอิทธิพลสูงกว่าขนาดตลาดจริง ๆ ของมัน
มันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสภาพคล่องในตลาด spot ด้วยไหม
สะท้อนชัดเลย การที่กิจกรรมเติมช่องว่างที่มาจาก Basis Trade ของ CME มันดันราคา spot ได้ขนาดเนี้ยแสดงว่า
ตลาด spot Bitcoin สภาพคล่องอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คิด
ถูกต้อง สินทรัพย์สภาพคล่องสูงคือซื้อขายเยอะๆ ราคาไม่ค่อยขยับ แต่ Bitcoin แค่มี long liquidation หรือ short squeeze ไม่กี่ร้อยล้านดอลลาร์ ราคาขยับ 5%หรือมากกว่าได้ง่าย
มันชี้ว่าความลึกของตลาดหรือว่า Market Depth อาจจะไม่สูง
ๆ พอ Bitcoin ถูกเก็บเข้ากระเป๋าระยะยาวมากขึ้น โดยบริษัทโดยวาฬ
สภาพคล่องที่หมุนเวียนซื้อขายจริง ๆ ก็น้อยลง
ใช่ มันเลยเป็นวงจร พอสภาพคล่องน้อย ตลาดก็อ่อนไหวต่อออเดอร์ใหญ่ ๆ มากขึ้น ผันผวนสูงขึ้น
ความผันผวนช่วงสุดสัปดาห์ที่ CME ปิดก็เลยแรงขึ้น เกิดช่องว่างใหญ่ขึ้นบ่อยขึ้น
และพอสภาพคล่องน้อย ตลาดมันตื้น พวกสถาบันที่ทำ basis trade ก็ใช้เงินน้อยลงในการดันราคา spot ให้ไปปิดช่องว่างได้
วนลูปไปทำให้ผันผวนสูงขึ้น โดยเฉพาะช่วงหลังๆนี่เห็นชัด
ใช่ สังเกตได้ว่าเรื่องช่องว่าง CME มันดูจะเกิดบ่อย และกระทบราคาชัดเจน สอดคล้องกับเรื่องสภาพคล่องที่อาจจะลดลง
แต่วงจรนี้มันกำลังจะเปลี่ยนครั้งใหญ่
ใช่ เพราะ CME ประกาศแล้วว่าจะเปิดเทรด 24/7
ตุลาคม 2025 ประกาศแผนคาดว่าเริ่มต้นปี 2026
รออนุมัติขั้นสุดท้าย เหตุผลหลักก็เพื่อลูกค้าสถาบันนั่นแหละ เขาต้องการบริหารความเสี่ยงได้ตลอดเวลา ตรงนี้ไป
แล้วผลกระทบหลักๆ จากการเปลี่ยนแปลงนี้คืออะไร
ชัดที่สุดเลยคือช่องว่าง CME แบบเดิมมันจะหายไป
เพราะตลาดไม่ปิดช่วงสุดสัปดาห์แล้ว
ใช่ การซื้อขายต่อเนื่องจะไม่มีช่วงที่ราคา CME ค้างแล้วราคาโลกวิ่งไปไกลๆอีก
การไม่มีช่องว่างก็คือลดสาเหตุความผันผวนระยะสั้นไปอย่างหนึ่ง
คาดว่าช่วยลดความผันผวนได้พอสมควร โดยเฉพาะแรงกระชากช่วงเปิดตลาดต้นสัปดาห์ ตลาดน่าจะราบรื่นขึ้น คาดเดาง่ายขึ้นนิดหน่อย
ความผันผวนลดลงก็น่าจะดีต่อภาพรวมการยอมรับคริปโต
เป็นไปได้ ทำให้สินทรัพย์พวก Bitcoin Ethereum Solana XRP ที่ list บน CME มันน่าดึงดูดขึ้น โดยเฉพาะกับสถาบันที่เน้นบริหารความเสี่ยง
อาจจะดึงดูดเงินทุนใหม่ๆ เข้ามาได้มากขึ้น
มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นผลดีต่อราคาระยะยาว
แต่ก่อนที่ CME จะเปิด 247 มันก็ยังมีช่วงที่เทรดช่องว่างได้อยู่
ใช่สำหรับคนที่สนใจแนวทางก็คือ เช้าวันจันทร์หรือหลังเปิดตลาดช่วงสั้นๆ ดูกราฟ BTC TBS 1
ถ้าเจอช่องว่างแล้วราคาปัจจุบันอยู่เหนือช่องว่าง คือช่องว่างขาลง
ก็อาจจะพิจารณา short คาดว่าราคาจะลงมาปิดขอบล่าง
ถ้าราคาปัจจุบันอยู่ต่ำกว่าช่องว่าง คือช่องว่างขาขึ้น
ก็พิจารณา long คาดว่าราคาจะขึ้นไปปิดขอบบน
ฟังดูง่ายแต่เทรดจริงไม่ง่าย
สำคัญสุดคือบริหารความเสี่ยง ใช้ leverage ต่ำๆ ขนาด position เหมาะสม ต้องอดทนรอได้ เพราะมันไม่ปิดทันทีเสมอไป
ระหว่างรอ ราคาก็อาจจะเหวี่ยงแรงสวนทางได้
ต้องคำนึงถึงค่าธรรมเนียมถือข้ามคืนด้วย เป้าหมายราคาชัดเจนโอกาสสำเร็จตามสถิติสูง แต่ทางไปถึงเป้าหมายมันไม่แน่นอน มีความเสี่ยงขาดทุน
เคยได้ยินเรื่องช่องว่างเก่าๆ ที่ราคาต่ำมากๆ แถว 9,000 ดอลลาร์ ที่ว่ายังไม่ปิดจริงไหม
เท่าที่ตรวจสอบย้อนกลับไป ไม่เจอหลักฐานนะ ว่ามีช่องว่าง Bitcoin ที่ระดับต่ำขนาดนั้นค้างอยู่
ช่องว่างเก่าๆ โดยเฉพาะอันใหญ่ๆ ดูเหมือนจะปิดไปหมดแล้ว
ใช่ สอดคล้องกับสถิติที่ว่า ส่วนใหญ่ปิดใน 14-30 วัน เรื่องที่ช่องว่างดูแรงขึ้นช่วงหลัง น่าจะเกี่ยวกับสภาพคล่องที่เปลี่ยนไปมากกว่า
สรุปคือช่องว่าง CME มันเป็นผลจากโครงสร้างเวลาที่ไม่ตรงกันระหว่างตลาดเดิมกับคริปโต
ส่งผลต่อความผันผวนผ่านกลยุทธ์ Basis Trade ของสถาบัน แต่กำลังจะหมดไปเมื่อ CME เปิด 24/7
ซึ่งคาดว่าจะลดความผันผวนระยะสั้น และเพิ่มความน่าสนใจให้ตลาดคริปโต
การเปลี่ยนแปลงนี้จะปิดฉากเรื่องช่องว่าง CME แต่ก็น่าคิดต่อว่า โครงสร้างตลาดที่เปลี่ยนไป พร้อมกับสภาพคล่องที่อาจจะเปลี่ยนตาม จะกระทบการเคลื่อนไหวราคา Bitcoin และตลาดคริปโตระยะยาวอย่างไรอีก นอกเหนือจากการลดความผันผวนที่เห็นชัดๆ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากติดตามช่อง COIN101 เพื่อรับฟังการสนทนาประเด็นน่าสนใจเช่นนี้อีก